สวัสดีครับ มีเรื่องเล่า นะครับ มีผู้โดยสารนะครับ โบกรถ จาก บี ที เอส บางหว้านะครับ แต่งตัวเหมือนคุณนาย สะพายกระเป๋าอย่างนี้นะครับ กระเป๋าแบรนด์เนมหลุยส์วิกตอง อย่างดีเลยนะครับ โบกผมบอกว่าวันนั้นคุณนายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะครับ ดูท่าทางอารมณ์ไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้ แท็กซี่ ไปสวนผัก นะครับ ซึ่งมันมีซอยสวนผักหรือว่าถนนสวนผักนะครับอยู่ทางราชพฤกษ์ ตลิ่งชันนะครับ ผมก็เลยถามย้อนแกกลับไปว่า พี่จะไป สวนผักซอยเท่าไหร่ครับ แกเลยบอกว่า แกเลยถอนหายใจ เฮือกหนึ่ง แท็กซี่ แท็กซี่รู้จัก ถนนสวนผักไหม รู้จักครับ ไปถูกไหมไปถูกครับ อ่าก็ไปนั่นแหละ ถนนสวนผักนั่นแหละ นะ ครับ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  ก็วิ่งไป ได้ค่อนครึ่งทางจนใกล้จะถึงเอ่อซอยถนนสวนผักซอยสวนผักนั่นแหละ นะครับ ผมก็เลยเอ่ยถามแกขึ้นมาอีกว่า พี่ พี่จะไปเอ่อซอยสวนผักซอยเท่าไหร่ครับ เอ๊ะ แกว่า แท็กซี่สรุปแล้วเธอไปถูกไหมเนี่ย นะครับแกว่าอย่างนั้นนะครับแก แกไปถูกไหมสรุปไปถูกไหม ไปถูกครับข้างหน้าก็จะถึงนะครับไอ้ถนนสวนผัก เธอขับแท็กซี่อยู่แถวนี้หรือเปล่า ฉันถามจริงๆผมก็ขับไปทั่วครับ มีคนโบกคนเรียกไปไหนผมก็ไปครับผม เธอไปถูกแน่นะไปถูกครับ เธอ แต่เผอิญว่า พี่จะไปซอยที่เท่าไหร่ซอยสวนผักซอยหนึ่งซอยสองซอยสามอะไรอย่างนี้ เธอไปอ่ะให้เห็นป้ายที่มันเขียนว่าป้ายมันอ่ะป้ายที่เขียนว่า ถนนสวนผักนะ โอเคนะ เจเจคนนี้ทำไมดุจังวะนึกในใจนะครับ ผมโอ้ครับครับครับผมก็พาแกไปเลย ถึงถนนบรมผมไม่ข้ามบรมนะครับปกติมันต้องข้ามบรมแล้วไปเข้าสวนผัก นะครับตรงตลิ่งชันผมก็ออกซ้ายถนนบรมวิ่งตรงขึ้นไปผ่านสายสอง ผมก็ไปเข้าสวนผักไปปลายสวนผัก ทางพุทธมณฑลสายสอง ก็เลี้ยวเข้าถนนสวนผักมันก็มีป้ายเขียนคำว่า เอ่อ ถนนสวนผักถึงแล้วครับพี่ แกก็เลยว่า เธอพาฉันมาตรงไหนเนี่ย ฉันมาคราวที่แล้วมันไม่เป็นอย่างนี้นะ อ้าวก็พี่บอกว่า ให้มาถึงถนนสวนผักที่มีป้ายเขียนคำว่าถนนสวนผัก ตายแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงแกก็โทรศัพท์หาไอ้ ใครก็ไม่รู้แหละ ไอ้ซอยที่เราไปเนี่ยมันซอยเท่าไหร่นะสวนผักเท่าไหร่อะไรยังไงแท็กซี่ฉันก็ถามเซาซีฉันจังเลยเนี่ย ฉันมาตอน ตอนนั้นนี่คือแท็กซี่พาออกมานิดแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนี่ทำไมมัน มาตรงไหนก็ไม่รู้ฉันไม่เคยมาเลยตรงเนี้ยว่าอย่างนั้นนะครับ สวนผักสามสิบสองสรุปแล้ว ต้องย้อนถอยกลับมาอีก แทนที่จะเสียเงินแค่ เจ็ดสิบแปดสิบบาทเสียเงินสองร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ก็เป็นการบ่งบอกว่าการสื่อสารนะครับการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็เรื่องของอารมณ์นะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยต้องค่อยๆพูดค่อยๆชี้แจงแถลงเหตุ อ่าบอกกล่าวกันนะครับว่า อันนี้เป็นอย่างนี้อันนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับก็จะได้เข้าใจตรงกันและก็ง่ายขึ้น ใน สิ่งที่เราจะ ไปณที่จุดตรงนั้นหรือว่าจะติดต่องานอะไรก็แล้วแต่นะครับอืมก็เป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับ